เป็นเทคนิคการ sweep picking กีตาร์นะครับ ที่พี่น้อยเล่นได้อย่างเนียนกริบนะครับ พี่น้อย
สิ C นะ
อ่ามือขวาครับพี่น้อย
สี่ก็ฝ่ายครับล down up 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 down
ครับผม อ๋อ ก็ตามนี้เลยนะครับ อ่าพี่น้อยสายหนึ่งนี่เป็นอะไรครับ
down up up up
อ๋อไม่ใช่เลกาโต้ใช่ไหมครับ
down
อ๋ออันนี้ก็เป็น basic ของพี่น้อยเลยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วการบล็อกสายครับพี่น้อยบล็อกสายเสียงรบกวน
ก็เอาปิดอย่างนี้
อ๋ออุ้งมือขวาปิดไว้นะครับปิดสายบนบนไว้
ครับ ล็อกไว้ไม่ให้มัน ไม่ให้มัน
อ่าทีนี้ขอ advance นะครับ ที่พี่น้อย sweep แบบห้าสายหกสาย แบบอย่างอย่างในเพลงของอิงเวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อ่าพี่น้อยขอเทคนิคไอ้ลูกที่ที่เราต้องทาบแบบว่าใช้นิ้วแล้วทาบไปทีสองเส้นสามเส้นเมื่อกี้ครับ
อืมก็
เมื่อกี้เห็นอยู่ฮะ
มีลูก G ก็ได้
อ่า
ครับ ใช้นิ้วแปะเลยปึ๊บ
โอเค เดี๋ยวผมจะมาดูที่นิ้วพี่น้อยช้าๆตรง Arpeggio G major นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่น้อยลองลองเล่นช้าๆดูครับ
G major
อ๋อมีการถ่ายเทน้ำหนัก อ๋อ โอ้ครับผมอ่ะพี่น้อยมีอะไรอธิบายเพิ่มเติมไหมครับ เทคนิค sweep
ก็ใช้นิ้วแปะแบนๆ
ครับผม
ได้หมด
อ๋อ
A
อ่า โอเคครับ ก็เดี๋ยวอธิบายต่อจากพี่น้อยนะครับ ก็คือใช้นิ้วเนี่ยนิ้วเดียวแตะไปแล้วก็เทน้ำหนักลงขึ้นนะครับข้างบนก็คือสายสี่
อืม เดี๋ยวมันจะจับคอร์ด
สามนะครับ แล้วก็ลงมาก็สายสอง ผ่านการฝึกมาอย่างยาวนานเป็นสิบปีใช่ไหมพี่น้อย
ใช่
น่าจะฝึกมาแบบโอ้โหหนักหนาสาหัสเลยนะฮะ พี่น้อยเพลงเพลงไหนที่พี่น้อยคิดว่า sweep โหดๆไหม
มีอยู่
มีอยู่ครับผม
นึกไม่ออก
อ๋อพี่น้อยนึกไม่ออกแล้วคงคงจะแกะเล่นมาเยอะนะครับนะครับวันนี้ก็ขอบคุณเทคนิคดีๆจากพี่น้อยนะครับ
อ่า ไม่ออก
น้องๆก็ตั้งใจฝึกนะครับ ระหว่างที่ผมถ่ายพี่น้อย sweep นะครับ ฝั่งนี้ครับ
เนี่ย
น้าแพ้กำลังซ่อมกีตาร์อยู่ครับ
ซ่อม
ปรับคีย์วงจรอย่างตั้งใจนะครับผม โอเคคลิปนี้ สวัสดีครับ
อืม